โอ้โห ตายห่าลื่น วันนี้ลุยหน่อยครับท่านผู้ชม โอ้ย ดูหมายนี้ ดูดิช่อนเล็กกัด ช่อนเล็กกัด ฮะ ฮะ ดูดิ กัดครับผม อ้าวสายนิ่งเลย สายนิ่งครับไปวิ่งเลยครับ ย้อนมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ กัดไม่โดนครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เมื่อกี้นะครับผมก็ออกไปตกปลานะครับป่ามกลับมานะครับผมนะฝน ไล่ครับผมก็เลยแห้วกลับมานะครับก็ไม่ได้ปลานะครับ โอ้โหก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม ไม่มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับผมนะได้ดูนะครับผมก็เลยวันนี้ก็ จะมาทำคลิป แนะนำนะครับผมตัวเบ็ดนะครับ ว่า หนอน เหยื่อยางรุ่นไหนใช้กับเบ็ดเบอร์อะไรนะครับผมนะก็เห็นมี น้องๆนักตกปลานะครับรุ่นใหม่นะครับผมเขาถามกันเข้ามานะครับว่าใช้ขอเบอร์อะไรนะครับตัวเบ็ดเบอร์อะไรนะครับผมนะ โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมนะว่า หนอนตัวไหนเหยื่อตัวไหนนะครับผมใช้กับ เบ็ดเบอร์อะไรนะครับผมนะก็จะเอาง่ายๆตามที่ผมตกอยู่เป็นประจำมาแล้วกันนะครับผมนะสไตล์ผมแล้วกันนะครับมันก็ไม่ค่อยครบนะครับผมนะขอขอบคุณนะครับเหยื่อชงนะครับผมที่สนับสนุนเหยื่อนะครับที่มาให้ทำคอนเทนต์นะครับคลิปตกปลานะครับผมกับ คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคมีเบ็ดเบอร์อะไรบ้างนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 1นะครับผมนะครับเบ็ดเบอร์1นะครับผมนี่ครับ ก็เขาจะทำเป็นซองๆแบบนี้นะครับนะ มีแพ็คหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณเบ็ดมีประมาณ5ตัวนะครับผมนะ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับแล้วก็หรือว่าจะสั่งซื้อทางเพจเหยื่อชงก็ได้นะครับนะ นี่เบอร์1นะครับผมนะครับต่อมาก็เป็นเบอร์ 1O นะครับผมเบอร์ 1O ก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมด5ตัวนะครับผมนะต่อมาก็เป็นเบ็ดเบอร์ 2O นะครับผมนะ เหยื่อชงเขาก็จัดทำ packing นะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ5ตัวเหมือนกันนะครับผมโอเค ส่วนหัวจิกนี่นะครับก็ ลองหาใช้ดูนะครับผมมีหลากหลายยี่ห้อนะครับหลายค่ายนะครับผมนะ ก็ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า เหยื่อตัวไหนนะครับผมที่จะสามารถพอดีกับ เบ็ดเบอร์อะไรบ้างนะครับผมมาเริ่ม เหยื่อกบแล้วกันนะครับผมนะ ก็เหมาะสำหรับไว้ตกผิวน้ำนะครับผมนะ เป็นเหยื่อที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับผมนะเหยื่อกบไข่เข้นนะครับผม1ซองก็จะมี4ตัวนะครับผมราคา60กว่าบาทนะครับผม60 65 บาทนะครับตามพื้นที่นะครับผมร้านค้า บางร้านก็60บางร้านก็65นะครับผมซื้อใน Lazada ก็อาจจะ60นะครับผมนะ สั่งซื้อที่ผมก็จะ60นะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนะโอ้โหมันก็จะบวกค่าจัดส่งไปนิดนึงนะเรามาแกะดูนะครับผมโอเค งานปลาช่อนชะโดนะครับผมนะที่ผมใช้นะครับผมโอเค ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะใช้เบ็ดเบอร์ นี่ครับผมเบอร์ 2O นะครับผมนี่ครับผมเบอร์ 2O นะครับผมนะพอดีเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเกี่ยวให้ดูนะครับผม ปึ๊บ นี่ไง พอดีเป๊ะเลยนะครับผมนะเบ็ดเบอร์ 2O นะครับผมนะ เหมาะมากกับเหยื่อกบไข่เข้นนะครับผม ถ้าจะเอาเบอร์ 1ล่ะได้ไหม เบอร์ 1ก็ได้ครับผมนะ ได้อยู่นะ แต่กลัวไปเจอ ไซส์ใหญ่ไงนะวิท ไม่เข้าบ้างนะครับผมนะก็เลยจำเป็นต้องเบ็ดเบอร์ 2O นะครับผมเหมาะมากกับเหยื่อกบไข่เข้นนะครับผมโอเค ผ่านไปนะครับผม <laughs> นี่สไตล์นะเทิงนะโอเคครับผม ต่อมานะครับผมนะ แนะนำเลยนะครับผมเหยื่อรุ่นนี้นะครับผม เหยื่อ ปลายางสลาตันนะครับผม หนอนชงนะครับหรือว่าหนอนนี่แหละนะ ก็ จะมีบรรจุนะอยู่ประมาณ1ตัวนะมี1ซองนะมี6ตัวครับผมนะครับผมน้ำหนักก็อยู่ประมาณที่ 3.5 กรัมนะครับความยาวก็ประมาณ 6.5 เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้นะ เหมาะกับเบ็ดตั้งแต่นะ เขาจะเขียนให้เลยนะครับเหยื่อชงนะครับเขาจะมีกำกับไว้เลยนะครับผมนะ มีสติ๊กเกอร์ติดให้เลยนะครับเหมาะกับขอเบอร์อะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวลองแกะให้ดูเลยนะครับเราเกี่ยวให้ดูนะครับผมลองเบอร์ 1ดูแล้วกันนะครับผมนะ เบอร์ 1นะครับผม เกี่ยวได้ไหม เนี่ยครับผม เบอร์ 1นะครับผมก็เกี่ยวได้อยู่นะครับผมนะ ก็เหมาะเลยนะครับผม นะ โอเคเลย ใช้ได้ครับผมเบอร์ 1ก็โอเคตั้งแต่เบอร์ 1นะครับผมนะ ลองมาเบอร์ 1O ดีกว่านะ ได้ไหม เบอร์ 1O ก็โอ้โหพอดีเลยครับผมนะ เหมาะมากนะครับผม เหมาะ เลยนะครับผมเบอร์ 1O นะครับ เรามาดู 2O บ้าง ส่วนใหญ่ผมจะใช้ 2O นะครับผมนะ ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ กบไข่เข้นก็ขี้เกียจมัดขอใหม่นะครับผมก็เลยใช้เบ็ด 2O อยู่เป็นประจำนะครับผม นะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เบ็ด 2O กับเหยื่อตัวนี้นะ นี่ครับผม เพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอชะโดก็ได้นะครับผม จะได้วิทย์เข้านะครับผมเนี่ยผมจะใช้เบอร์ 2O มันก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับผมนะ มันก็จะ ยาวไปนะครับผมนะ ถ้าจะให้ดีก็ สักประมาณเบอร์ 1 เบอร์ 1O นะครับผมจะเหมาะสุดนะครับผมนะแต่เบอร์ 2O ก็ผมก็ใช้อยู่นะครับผมก็โอเคนะครับผมนะครับ เหมาะ ก็ยังไงก็ลองเลือกใช้ดูแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยว หัวจิก7 กรัมนะครับผม สำหรับงานกระพงนะครับผมลองดูแล้วกันได้เปล่า หัวจิก7 กรัมนะครับ นี่ครับ งานกระพงนะครับผมนะครับหัวจิก7 กรัมก็โอเคเลยนะครับผมนี่ ใช้ได้นะครับผม ก็ลองไป ลองซื้อไป <laughs> ลองดูนะครับผมนะ5 กรัมน่าจะเล็กไปนะครับผมนะ5 กรัมก็น่าจะโอเคนะครับผม หัวจิก5 กรัม ครับโอเคอยู่ครับผมนี่ครับ จิก5 กรัมโอเคครับผม ยอด ต่อมานะครับผมก็เป็นเหยื่อนะครับเหยื่อชงนะครับหนอนหางพลิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับความยาวนะครับ 6.5 เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก3 กรัมนะครับผมนะเหมาะกับเบ็ดเบอร์ 1ครับผมนะเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูนะครับผม ทางเหยื่อชงนะครับเขาก็ กำกับมาให้แล้วนะครับเบ็ดกับเหมาะกับเบ็ดเบอร์ 1นะครับก็คือตัวนี้นะครับผม เบ็ดเบอร์ 1O นะครับผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเบอร์ 1ครับเบอร์ 1ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูนะ จะประมาณไหน พอดีเลยครับผมนะเบอร์ 1เบอร์ 1เลยครับผมนะ โอเคครับพอดีเลยนะครับผม นี่ แต่ถ้าเป็นหัวจิกล่ะ ถ้าเราจะเล่นหัวจิก ผมว่าน่าจะเหมาะสักประมาณ เบ็ด5 กรัมนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับหัวจิก5 กรัมนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ จิก5 กรัม หางพลิ้วนะครับผมโอเคเลยนะครับผมงานกระพงครับผม ช่อนก็ได้นะครับผม นี่โอเค สวย ผ่านไปนะครับ มาดูรุ่นอื่นต่อ ต่อมานะครับ ก็เป็นเหยื่อรุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่นนิยมเลยนะครับผมนะสำหรับงานปลาช่อนนะ ก็ได้ผลดีมากนะครับผมนะสุดยอด ได้หมดนะครับผมนะหยอดหยอดนะครับผมเหยื่อรุ่นนี้นะครับก็จะมีความยาว 7.5 เซนติเมตรนะครับผมน้ำหนักนะ 5 กรัมนะครับผมนะตัวนี้นะ เบ็ดที่เหมาะที่สุดนะครับผมนะ ก็บอกว่า เบ็ดเบอร์ 1O นะครับผมถึงจะเหมาะนะ เดี๋ยวลองเกี่ยวให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ครับผม แต่ในคลิปนะของผมนะครับน้าเทิงนะครับผมใช้เบ็ดเบอร์ 2O เลยครับ นะ เบ็ดเบอร์ 2O เลยนะครับ แบบว่ากัดปุ๊บนะ ลดคันวิทเลยนะครับนะ รับรองติดนะครับ นี่ เบอร์ 2O นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ชอบใช้มากเบ็ดเบอร์ 2O นะครับผม <laughs> นี่ครับ โอเคผ่านไปนะครับผม เหมาะกับ งานผิวน้ำนะครับผมไม่งั้นก็เท็กซัสลิกนะครับผมนะ ก็จะมีตะกัวนะตะกัวมีขายเป็น packing แบบนี้นะครับผมนะ ตะกัวทองเหลืองนะครับผมนะ อันนี้ก็5กรัมนะครับผมนะ อันนี้ก็3กรัมนะครับผมยังไงก็ลองหาเลือกใช้ดูนะครับผมนะ โอเคมาถึงรุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับทำให้น้าเทิงรอดแห้วอยู่เป็นประจำนะครับผมนะ รุ่นซิลพิวนะครับผมนะ ไปตกแมทกับพงนะครับไปเก็บนะครับผม ได้จากตัวนี้นะครับเยอะเลยนะครับผมรอดแห้วมาจากตัวนี้นะครับรอดเลยนะครับ ปลาเก็บนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะเล่นผิวน้ำก็โอเคนะครับเล่นเท็กซัสลิกนะครับก็โอเคนะตัวนี้นะครับความยาวนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 6.5 เซนติเมตรนะครับผม น้ำหนักนะครับ 2.5 กรัมนะครับผม 2.5 กรัมนะครับผมนะ ในซองหนึ่งก็จะมี7ตัวนะครับผมโอเค เขาบอกว่า มันเหมาะกับ เบ็ดเบอร์ 1นะครับผมนะ เหยื่อชงเขาบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูครับผมนะ เบอร์ 1นะครับก็เบอร์เล็กๆนี้นะครับผมนะ เบอร์ 1เบอร์ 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 1อยู่ไหนไหนไหน เนี่ยเบอร์ 1ครับผมโอเค ลองเกี่ยวดูนะครับ โอเคครับผม พอดีเป๊ะนะครับ เบอร์ 1พอดีเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นหัวจิกล่ะนะ หัวจิกนะครับผม ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะใช้ประมาณสัก นี่เลยนะครับผม 3.5 กรัมนะครับผม ลองเกี่ยวให้ดูนะครับผม 3.5 กรัมนะครับ นี่ครับผม เอาไว้เก็บกระพงครับผมช่วงเก็บนะครับผม ช่วงกระพงเคี้ยวๆนะครับหมดช่วงน้ำเดือดแล้วนะครับนี่ครับ นะฮะ หรือว่าไปเล่นปลาช่อนก็ได้นะครับนะ สุดยอดนะครับผมเนี่ยครับผมทำให้น้าเทิงรอดแห้วมาแล้วนะครับ กับเบ็ด 3.5 กับหัวจิก 3.5 กรัมนะครับผมนะ เหยื่อกับเหยื่อ ชงซิลพิวครับผมโอเค สุดยอด แล้วก็นี่ครับสุดท้ายนะครับผม เป็นเหยื่อ ชงรุ่นจี๊ดจ๊าดนะครับผมนะจะรูปร่างนะครับจะหางแหลมๆนะครับผมนะน้ำหนักนะโอ้โห 1.2 กรัมนะครับผมนะเบามากนะครับผมนี่ครับผมเอาไปเล่น ช่อน โอเคนะครับผมนะไปเล่นปลาทะเลก็มาแล้วนะนี่นะ กระพงก็ไปเล่นนะครับผมเนี่ยครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเหมาะกับเบ็ด เบอร์อะไรนะครับ เบ็ดเท็กซัสนะครับก็ไม่ค่อยมีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นชงเล็กกว่านี้เขาไม่ทำมานะครับผมเนี่ยโอ้โหเบอร์ 1ยังเกี่ยวไม่ได้นะครับจะเหมาะกับ เบ็ดหัวจิกมากกว่านะครับผมนะ ลองหัวจิก2กรัมดูนะครับ 2.5 กรัมดูนะครับ ดูลองหัวจิก 2.5 กรัมดูนะครับผมนะโอเค นี่ครับผมจะพอดีเลยนะครับผมกับ 2.5 กรัมนะครับผมนะ โอเค เล็กๆผมก็เล่นมาแล้วนะครับ2กรัมนะครับผมนะครับ ได้ไหม นี่ครับผม 2.5 กรัมนะครับเอ้ย2กรัมนะครับผมเรียบร้อย โอเค ครับผมนะครับ และนี่นะครับก็คือ เหยื่อบางส่วนบางรุ่นนะครับที่ทางเหยื่อชงนะครับสนับสนุนมาให้น้าเทิงนะครับได้ทดลองได้ใช้นะครับผมนะก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับผมนะที่ ไม่มีตรงนี้นะครับผมนะมีหลากหลายนะครับลองไปหาซื้อหรือว่าลองไปดูในเพจของเหยื่อชงดูนะครับผมนะ มีเยอะมากนะครับมีหลากหลายรุ่นนะครับผมส่วนใหญ่ๆที่จะเห็นในคลิปน้าเทิงนะครับก็จะใช้อยู่ไม่กี่ตัวนะครับผมนะนี่ครับมีไม่กี่รุ่นนะครับก็จะมีหางคู่นะครับหางพลิ้วนะครับผมซิวพลิ้วแล้วก็ กบไข่เค้นแล้วก็ เหยื่อสลาตันนะครับผมนะ วันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับผม <laughs> มาแนะนำมือใหม่นะครับผมนะว่าควรใช้เบ็ดเบอร์อะไรนะครับหัวจิกเบอร์อะไรนะครับกับ เหยื่อยางรุ่น ไหนของเหยื่อชงนะครับเหมาะนะครับผมนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมทริปนี้สวัสดีครับผม